สิ่งเดียวที่แม่ยืนยันคือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับการเช่นเคยนะคะ ในรายการ Autofocus ค่ะ รายการที่นำเสนอทั้งความสนุกสนานและสาระต่างๆ ในโลกของยานยนต์ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ช่วง AutoMania สนับสนุนโดย เอส ซี ซี ศูนย์ติดตั้งแก๊สรถยนต์มาตรฐาน รองเท้า Red Apple เปลี่ยนคู่ใหม่ใส่ Red Apple สิงห์คอร์ปอเรชั่น
AutoMania ร่วมสืบสานเส้นทางศิลปาชีพ เอกลักษณ์ความเป็นไทย ถูกพัฒนาและถ่ายทอด ผ่านเป็นผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ
งดงาม ดุจดังดอกไม้
เรามาถ่ายทอดให้ความรู้
ครับ
กับผู้ที่ยังด้อยโอกาสเนี้ย
ฮะ
โดยให้เขาเหล่านี้เป็นผู้สืบทอดเป็นผู้อนุรักษ์ต่อไปในอนาคต
อืม
ซึ่งใกล้จะสูญแล้ว
ครับอืม
เพราะปัจจุบันนี้ คนไทยที่จะหันมารักในเรื่องอย่างนี้ทุ่มเทในเรื่องอย่างนี้เนี่ย
มีน้อยมาก
ค่อนข้างน้อยมากในทุกสาขาวิชาเนี่ยมีเรื่องมีวิทยาการมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแฝงไว้ทั้งสิ้นแหละครับ อย่าง ศีรษะสองศีรษะเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้เรียกว่ามงกุฎกษัตรี
อืม
อันนี้เรียกว่าลัดเกล้าเปลวทั้งสองศีรษะเนี่ยนะครับ
อา ครับ
ก็ทำด้วยกระดาษเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยณเวลานี้
ครับ
ผมเองเนี่ย ผมได้คิดค้นแล้วก็ทำวิจัยเกี่ยวกับการทำหัวโขนเนี่ยนะครับ
อา ครับ
ด้วยหญ้าแฝกเพื่อจะสนองในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
ซึ่งหญ้าแฝกเนี่ยนะครับมีคุณค่ามหาศาล
อา
ให้จุลินทรีย์ในดิน
ครับ
แล้วก็คลุมดิน แล้วก็อนุรักษ์พวกชีวพืชทั้งหลายนะครับชีวมวลทั้งหลายที่อยู่
อา
ภายในผืนโลกเรานี่
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เหลือใช้เนี่ย
อา
จากหญ้าแฝกเนี่ย
ครับ
เมื่อเขาแห้งแล้วเหี่ยวแล้วเนี่ยนะครับ
อา
ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ผมก็นำมาใช้ทำเป็นหัวโขน
อา
เหมือนอย่างสมมติว่าหน้ายักษ์อย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะเลยเห็น ปากจมูกคิ้วตาอะไรต่ออะไรขึ้นมาบ้างแล้ว
อาอืมครับ
นะครับ ที่มันจะต้องผ่านขั้นตอนอีกเยอะมากความคมชัดยังไม่มี
ใช่ครับ
เมื่อคมชัดไม่มีเนี่ย
อา
เราจะต้องปั้นเติม
อืม
จะต้องปั้นเติม วิธีของช่างหรือภาษาช่างเรียกว่าเกลี่ยหน้ามันจะชัดเจนมากขึ้นหลังจากนั้นต้องไปขัดไปแต่งต้องไปอะไรอีกมากมายแล้วจึงไปลงสีพอลงสีเสร็จก็มาจะมาเขียนนะครับ
อ๋อ
ทางภาษาช่างเรียกว่าเส้นห่อเส้นไพล
ครับ
แล้วก็จึงมากระแหนะเนี่ยแล้วก็ตีลาย ภาษาช่างเรียกว่ากระแหนะกระแหนะในที่นี้หมายความการเตรียม
อืม
การเตรียมวัสดุคล้ายๆกับรักสมุกของโบราณ
อ๋อครับ
นะครับ มากดเป็นลายตีลายเสร็จแล้วก็ติดติดบนนี้นะครับติดตามบนศีรษะนี้
อา อ๋อ ครับ
คือแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับอย่างทศกัณฐ์อย่างเงี้ย
อา ครับ
ทศะแปลว่าสิบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะมีสิบหน้า เป็นสามชั้นชั้นที่หนึ่งที่สองที่สาม
อืม รวมกันแล้วจะได้ สิบ หน้าเลย
สิบหน้า
ครับอ้อ
นะครับ หรืออย่างพระปัญจสีขรเนี่ยก็จะมียอดอีกลักษณะหนึ่ง
อะฮะ
นะครับ
ครับ
พระศิวะก็จะมียอดอีกลักษณะหนึ่ง
แต่ดูใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ
ใกล้เคียงคือพวกนี้เป็นเทพ นี่คือทองคำเปลว
ครับ
เรามาปิด
อา
ทีนี้นอกจากปิดทองแล้ว
ครับ
เราประดับแวว
อา
คือเพชรกระจก
อะฮะ
นะครับเพชรกระจกเนี่ยเราก็ต้องใช้เกรดหนึ่ง
ครับ ครับ
คือเราเป็นศิลปาชีพ
อืม
เราก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้ของที่มัน มีระดับสักนิดหนึ่ง
อืมๆ
คืออย่างน้อยเนี่ยเราเห็นเนี่ยคุณค่ามันก็เกิด
ครับ
นะครับมันไม่ใช่หมายความเป็นเรื่องที่ไร้คุณค่า
อา อืม
หรือไร้ราคาอะไรพวกนี้นะครับแล้วสิ่งวัสดุที่เรานำมาใช้เป็นวัสดุเหลือใช้
ครับ ครับ ครับ
อย่างหญ้าแฝกเนี้ยสั่งข้าวโพดเนี้ย
อา อา
นอกจากไปทำปุ๋ย
ครับ
ทำอาหารสัตว์ทำอะไรแล้วเนี่ยนะครับ
อา ครับ
ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
โอ้โฮ
ที่จะให้ พวกที่สนใจ
ครับ
ในทางศิลปะ
ฮะ
ในทางจะช่วยกันอนุรักษ์ในเรื่องหัวโขนเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็จะได้เป็นทางเลือกหนึ่ง
อืม
ที่เขาสามารถจะเอาไปใช้ได้
ครับ
ความเป็นศิลปะวัฒนธรรม
อืม
อะไรล่ะที่มันจะบอกความเป็นอารยธรรม
อืม
ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะมีสิ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเขาเป็นประเทศที่มีอารยธรรมนะเพราะเขามีศิลปะ
อืม อืม
ที่เป็นที่ยอมรับเช่นกรีกโรมัน
ครับ
ถูกไหมครับ
อืมฮะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าจะมาเปรียบกับไทยเราก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยังไม่ถึงระดับเขาก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยหัวโขนเนี่ย
อืม อืม ครับ
ไปตั้งในสวิตเซอร์แลนด์
ฮะ
ไปตั้งในประเทศอังกฤษออสเตรเลียหรืออะไรก็แล้วแต่
ทั่วโลกนี่เขาจะทราบทันทีเลย
ทุกคนจะทราบว่านี่คือโขนหัวโขนนะของไทยนะ
ของไทย อ
ภูมิใจไหมครับ
ืม ภูมิใจเลยครับอาจารย์
ช่วยกันสิครับ
อืม
ปัจจุบันนี้สังคมเนี่ยกำลังมองผ่าน
อืม
มองผ่านคือไม่เห็นความสำคัญ
อืม
คือเป็นเรื่องที่ยากแต่จริงๆแล้วไม่ยากถ้าสนใจจริงๆทุกอย่างอยู่ที่ใจ
ฮะ ครับ